เพชรยนต์สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแนนเช่นเคยอีกแล้วนะคะวันนี้แนนนะคะจะมาแนะนำนะคะเป็นรถ Suzuki Swift นะคะคันนี้นะคะราคาขายอยู่ที่ 355,000 บาทเท่านั้นนะคะเป็นรุ่น 1.2 GA นะคะคันนี้ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะสามารถออกได้ทุกอาชีพเลยลูกค้าเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะคะก็สามารถ ออกรถได้เหมือนกันนะคะแต่เงื่อนไขนะคะถ้าอยากทราบนะคะติดต่อน้องแนนได้เลยนะคะเดี๋ยวพาชมนะคะรีวิวรอบๆคันกันต่อเลยค่ะ
มาดูนะคะภายนอกของ Suzuki คันนี้นะคะ ถูกออกแบบมาให้ดูดีมีสไตล์มากๆนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ Eco Car นะคะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าประหยัดน้ำมันเป็นเลิศมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชุดแต่งรอบคันนะมีสเกิร์ตให้ด้านข้างนะคะ ด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบ multi-reflector ฮาโลเจนนะคะ เป็น ไฟดวงกลมขนาดใหญ่นะคะ กระจังนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบรังผึ้งสีดำให้แบบนี้นะคะ นี่สเกิร์ตนะคะ ด้านหน้านะคะ สวยจริงๆนะคะคันนี้น้องแนนนะคะ พาชมภายในกันต่อเลยนะคะ ภายในถูกออกแบบให้ดูเป็นสีดำนะคะ นี่ตัวนี้เป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งคัน มีระบบ central lock ให้ด้วย พวงมาลัยเป็นแบบ power นะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นแอร์นะคะ สามารถปรับได้เลยตรงนี้นะวิทยุตรงนี้นะคะ จะไม่มีนะคะ อันนี้ถอดออกเนาะ แล้วก็มีช่องสำรองไฟให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะมีพรมเป็นพรมกระดุมนะคะ นี่ติดตั้งมาแล้วนะคะ แบบสวยงามนะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีของเบาะผ้าเลยนะคะ ก็คือจะช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆนะคะ นี่ลวดลายเบาะผ้าเขานะคะ สวยจริงๆนะคะ นี่ บอกเลยว่าสวยใหม่กิ๊บจริงๆนะคะ คันนี้สภาพนางฟ้านะคะเดี๋ยวมาชมนะคะ ห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ บอกเลยว่ากว้างสบายจริงๆนะคะ คันนี้เป็นแอร์แบ็ก5ประตูนะคะ นี่พรมนะคะ กระดุมนะคะ ด้านหลังแบบนี้เลย นี่กว้างสบายนะคะ ไม่ได้แคบจริงๆนะคะ น้องแนนนะคะ พาชมด้านหลังมีสปอยเลอร์หลังนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่3ให้อีกด้วยนะคะ แบบนี้เลย นี่ไฟนะคะ ถูกออกแบบมาให้ดูแบบโค้งมนนะคะ ขนาดใหญ่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีสเกิร์ตหลังนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ให้2จุดนะคะ ด้านหลังแบบนี้เลย นี่สวยจริงๆนะคะคันนี้ สีขาวนะคะ แท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ น้องแนนเปิด ท้ายให้ดูนะคะ เป็นห้องเก็บสัมภาระนะคะ ด้านหลัง นี่ดูฝากระโปรงนะคะ ไม่มีคดเคี้ยวนะคะ ไม่มีการชนท้ายมาแน่นอน นะ รอยน็อต เป็นน็อตเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีแกะ นี่ด้านล่างด้านหลังนะคะ สามารถเก็บของวางของได้อีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะเขา สามารถปรับเบาะได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ดึงเชือกนะคะตรงนี้นี่ปรับเบาะแบบนี้นะคะ พับเบาะลงไปนะคะ สามารถ วางของได้อีกเยอะเลยนะคะ ดูนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ เป็นเบนซินนะคะ ตัวนี้ 83 แรงม้านะคะ น้องแนนพาชมนะคะ ห้องเครื่องก่อนเลยว่าห้องเครื่องเรานะคะ ไม่มีการที่แบบตัดต่อนะคะ ดัดแปลงเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะ หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับตัวเครื่องเลยนะคะ รถของเรานะเป็นรถบ้านมือเดียว 100% นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ นี่รอยน็อตรอยตามจุดต่างๆ ตาสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ นี่ เดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบที่เขาพ่นมาหรือว่าเปลี่ยนมาตาสัญลักษณ์ยังไงก็ไม่มีนะคะ แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ Suzuki Swift คันนี้นะคะ สามารถเข้ามาหาน้องแนนได้เลยที่ซอยเสรีไทย 68 นะคะ แยก 1 เข้ามา 100 เมตรเจอเลยนะคะ หรือติดต่อน้องแนนได้ที่เบอร์ 0972622796 วันนี้น้องแนนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ